พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป2 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100
การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 ไม่มีการกระจาย นิดมีผลไม้ในถาด 37 ผล กินผลไม้ 12 ผล เหลือผลไม้กี่ผล หาจำนวนผลไม้ที่เหลือด้วยการลบ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ดังนี้ 37 ลบ 12 เท่ากับเท่าไร ใช้แผนภาพแสดงการหาผลลบของจำนวน 2 จำนวนดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขแสดงการลบจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบดังนี้ 37 ลบ 12 ขั้นที่ 1 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบ ขั้นที่ 2 7 หน่วยลบด้วย 2 หน่วยได้ 5 หน่วย เขียน 5 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 3 30 ลบด้วย 1 สิบได้ 2 สิบ เขียน 2 ในหลักสิบ หรือ 37 ลบ 12 เท่ากับ 25 ดังนั้น 37 ลบ 12 เท่ากับ 25 นั่นเอง
การลบจำนวนนับสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 ไม่มีการกระจาย ให้นำจำนวนในหลักเดียวกันลบกันนะครับ
การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 มีการกระจาย มีนักเรียน 30 คน เป็นชาย 6 คน เป็นหญิงกี่คน หาจำนวนนักเรียนหญิงด้วยการลบ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ดังนี้ 30 ลบ 6 เท่ากับเท่าไร ใช้แผนภาพแสดงการหาผลลบของจำนวน 2 จำนวนดังนี้ 30 ลบ 6 ได้ 24 แบบนี้ เขียนตัวเลขแสดงการลบจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบดังนี้ 30 ลบ 6 ขั้นที่ 1 จำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบ กระจายตัวตั้ง 1 สิบ จากหลักสิบเป็น 10 หน่วย เขียน 10 ในหลักหน่วย ในหลักสิบเหลือ 2 สิบ เขียน 2 ในหลักสิบ ขั้นที่ 2 10 หน่วยลบด้วย 6 หน่วยได้ 4 หน่วย เขียน 4 ในหลักหน่วย ในหลักสิบเหลือ 2 สิบ เขียน 2 ในหลักสิบ หรือ 30 ลบ 6 เท่ากับ 24 ดังนั้น 30 ลบ 6 เท่ากับ 24
การลบจำนวนสองจำนวนที่จำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบ ให้กระจายตัวตั้งออกมา1 สิบแล้วนำมารวมกับจำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งนะครับ
หาผลลบของ 65 กับ 39 เขียนตัวเลขแสดงการลบจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบดังนี้ 65 ลบ 39 ขั้นที่ 1 จำนวนในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักหน่วยของตัวลบ กระจายตัวตั้ง1 สิบจากหลักสิบเป็น10หน่วย เขียน 10 ในหลักหน่วย ในหลักสิบเหลือ 50 เขียน 5 ในหลักสิบ ขั้นที่ 2 ในหลักหน่วย 10 หน่วยกับ 5 หน่วยเป็น 15 หน่วย 15 หน่วยลบด้วย 9 หน่วยได้ 6 หน่วย เขียน 6 ในหลักหน่วย ในหลักสิบ 50 ลบด้วย 30 ได้ 2 สิบ เขียน 2 ในหลักสิบ หรือ 65 ลบ 39 เท่ากับ 26 ดังนั้น 65 ลบ 39 เท่ากับ 26 นั่นเอง